ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับทีมงานสอสุขนันการช่างกับบ้านน็อกดาวน์สุขนันนะครับผมกับบ้านหลังนี้มีโมเดลที่มีชื่อว่า เอส เจ็ด นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube สอสุขนันการช่างให้ด้วยนะครับผมที่ Facebook ให้ด้วยนะครับผมบ้านน็อกดาวน์สุขนันนะครับผมก็โอเคทิ้งท้ายไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็ที่เรามาทำงานนะครับก็คือเสร็จไปแค่ ระเบียงตรงนี้นะครับตรงนี้ยังไม่มีลูกกรงนะครับผมวันนี้เพิ่งเอาลูกกรงมานะครับลูกกรงมาติดในส่วนของราวบันไดนะครับตอนนี้ก็ช่างแบงค์นะครับไล่ติดราวบันได ตัวรอบก็จะเหลือแค่แถบฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูทางฝั่งนู้นกันทีนี้ตอนนี้นะครับก็ให้น้องจันนะครับไล่เก็บสีแก๊ปด้านบนนะครับแล้วก็ยิงซิลิโคนปิดตำแหน่งรอย จุดต่อระหว่างโครงผนังโครงฝ้าโครงอะไรพวกนี้นะครับเพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมเข้าไปในตัวบ้านนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวตรงส่วนแก๊ปตั้งนะครับที่เป็นตัวตั้งตรงนี้เราจะใช้เป็นสีดำนะครับซึ่งสีเดียวกันกับ ผนังตัวล่างนะครับผมแล้วก็มุมที่ครอบระหว่าง กัน นะครับกันมุมเชอร่านะครับเราจะใช้เป็นสีดำเหมือนกันนะครับลูกค้า request ไว้แบบนี้นะครับลูกค้าต้องการสีดำๆนะครับผมโอเคเราจัดให้ได้นะครับ อ่ะโอเคตรงนี้นะครับลูกกรงเป็นลูกกรง เหล็กตัวบนนะครับราวตัวบนตัวนี้นะครับผมตัวบนตัวนี้กับตัวล่างตัวนี้จะใช้เป็นเหล็กกล่องกัลวาไนซ์ขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งสามนะครับผมแต่ว่าโดยศัพท์การเรียกเขาจะเรียกเอ่อสามคูณนิ้วครึ่งแต่ผมติดปากนะครับผมนิ้วครึ่งสามนะครับแล้วก็ลูกตั้งตัวซอยตัวนี้นะครับจะใช้เป็นเหล็กกล่องหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับเป็นกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลยระยะของช่องตัวนี้จะห่างกันอยู่ที่สิบเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นี่คือเราประกอบไว้จากทางบ้านนะครับแล้วก็เอายกมาติดตั้งที่หน้างานนะครับ อันนี้ครับตอนนี้ก็กำลังจะยกข้างนี้ขึ้นตั้งนะครับก็เดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ยตั้งเสาเหรอ เสาตรงไหนตั้งเสาตรงไหน อ๋อตั้งรับตัวหนึ่งใช่ไหม อ่าโอเคตัวนี้ก็เดี๋ยวเพิ่มเติมนะครับก็คือตั้งเสารับตัวเราตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับผมเพราะว่ามันจะค่อนข้างกว้างเพราะมันสี่เมตรสามสิบหรือไงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม เดี๋ยวจะยกเสาขึ้นตั้งตรงนี้เราถึงจะเอาเหล็กดัด เอ้ยราวนะครับตั้งนะครับผม โอเคนี่ผมจะแพนให้ดูรอบๆนะครับ รอบๆตรงนี้ก็เหมือนอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมก็จะมี ข้างหลังนะครับที่ยังไม่ได้ทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนนี้ทำเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับเสริมเหลือแค่ซีลซิลิโคนบางจุดเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เข้าไปลุยกันภายในนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมภายในกัน โอเคครับผมสิ่งแรกเลยนะครับที่ทิ้งท้ายไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วคือสีภายในห้องโถงและห้องนอนนะครับเราลงเพียงแค่สีขาวรองพื้นเท่านั้นนะครับยังไม่ได้ลงสีจริงแต่ว่าตอนนี้เราลงสีขาวเงาเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ห้องนอนก็ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ทำฝ้านะครับฝ้าของห้องนอนก็เสร็จที่เรียบร้อยส่วนสายตรงนั้นที่เห็นตรงนี้ครับเป็นสายไฟที่ลงเข้ากับแอร์นะครับผมอันนี้ของลูกค้าแอร์เป็นดึงสายไฟเข้าด้านในนะครับไม่ได้ไว้ที่ด้านนอกก็โอเคดึงเข้าข้างในได้ อันนี้ก็จะเป็น สายที่ดึงมาสำหรับหลอดไฟภายในห้องนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าไวนิลนะครับเหมือนกันทุกๆหลังเลยแล้วตอนนี้กำลังทำความสะอาดพื้นนะครับซึ่งพื้นต้องทำความสะอาดประจำเพราะว่าเวลาทาสีแล้วขนาดเอากระดาษรอง ก็ยังเลอะอยู่ก็ต้องมานั่งขูดเองนะครับ ทำเองขูดเอง ไม่มีใครช่วย
ทำเองขูดเอง
ส่วนอันนี้ก็เจ๊ใหญ่ เสร็จหน้าฝั่งเนี้ยวันเนี้ย
อืม
อืม อืมนั่งตูดติดพื้นแล้ว อ่ะเราไปดูห้องน้ำกัน โอเคครับผมห้องน้ำนะครับที่ที่แล้วก็คือเราทำไว้ได้แค่ ปูผนังและปูพื้นเสร็จนะครับผมก็กลับบ้านกันทีนี้เช้ามาปุ๊บเราสิ่งแรกที่มาลุยเลยคือเรามาเล่นฝ้าก่อนนะครับฝ้าเหมือนกันนะผมห้องน้ำห้องนอนห้องโถงห้องทุกห้องนะครับเป็นฝ้าไวนิลทั้งหมดเลยรูตรงนี้นะครับจะ เอาท่อไฟนะฝังไว้ข้างในนะครับแล้วก็เดี๋ยวน้ำอุ่นมันจะตั้งอยู่บริเวณนี้นะครับผมก็เพื่อความสวยงามดีกว่าเราฝังท่อเดินลงมามันไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของชักโครกเรียบร้อยนะครับรูน้ำดีนะครับน้ำดีแล้วก็น้ำทิ้งเราติดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะรีบขึ้นฝ้าในส่วนของห้องโถงกันแล้วเดี๋ยว คืบหน้าไงเรามาอัปเดตกันอีกทีนึง อ่าโอเคครับผมตอนนี้นะครับก็เจ๊ลองเรากำลังไล่ปูกระเบื้องยางนะครับผมตอนนี้ก็คือเก็บกวาดพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เอาฟองน้ำนะครับชุบ เช็ดแผ่นให้สะอาดนะครับ วิธีการปูกระเบื้องยางนะครับเวลาเราปูเราต้องแบ่งครึ่งนะครับไม่ใช่ปูตามเส้นรอยต่อไม่ได้ถ้ามันจะทำให้แผ่นรอยต่อกันไม่เนียนนะครับ อันนี้คือวิธีการปูที่ถูกต้องนะครับผม ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นแต่ถ้าสมมติเวลาเราเราปูรอยต่อกับรอยต่อเรียงมาหมดปุ๊บอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ต้องรื้อออกนะครับแล้วก็ปูใหม่ เพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาเราดึงตามแนวมันเนี่ยแผ่นมันจะบังคับตัวเองไม่ได้นะครับมันจะทำให้เบี้ยวไปเรื่อยนะครับ อ่ะโอเคเราออกไปชมช่างสีข้างนอกกันบ้างว่าหยดใส่ขอบหน้าต่างมากแค่ไหนก็ไม่รู้นะตอนนี้ โอ้โห ละอองสีดำ
ได้
ขัดได้นะเล็บหมดกับมึงทีเนี้ย ตายตาย นี่ครับผมคิ้วเหล็กของลูกค้าใช้เป็นสีดำนะครับแต่ว่าเป็นสีน้ำมันแต่ส่วนผนัง ฝาด้านล่างใช้เป็นสีน้ำนะครับ อ่ะนี่นะครับผมวิธีการปูกระเบื้องยางเราลอกแผ่นกระดาษ แล้วก็ตบลงไปเพราะว่าด้านล่างมันเป็นกาวนะครับผม อืมนี่ครับแล้วก็ กดให้สนิทกับขอบรอยต่อนะครับแล้วก็ตบเข้าไป ทีนี้เวลาเราปูปุ๊บมันจะสลับกันแบบนี้นี่คือหัวแผ่นนะครับตรงนี้คือตรงกลางเวลาปูต้องไขว้แบบนี้ห้ามต่อตรงเด็ดขาดนะครับ วิธีง่ายๆนะครับที่เราจะสลับไขว้ก็คือสมมติว่าแผ่นนี้เป็นแผ่นเต็มแล้วใช่ไหมครับเวลาเราขึ้นแถวใหม่แล้วก็วัดแบ่งครึ่งแล้วตัดนะเพื่อเอาเศษมาวางพอแผ่นต่อไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสลับเหมือนเวลาเราก่ออิฐบล็อกนะครับ นี่ อีเจ๊ใหญ่อีเจ๊ลองเล่นปูกระเบื้องอย่างเดียวเลยนะครับผมก็ตอนนี้ ข้างนอกห้องโถงก็กำลังไล่ขึ้น ฝ้านะครับ ปรากฏว่าไม่ได้เอาคิ้วตัวนี้นะครับเอามาไม่พอนะครับอยู่ที่บางบัวทองนะครับผมมาไม่หมดนะครับ น่าจะห้องโถงเกือบเสร็จหมดนะแต่ไม่เสร็จเพราะว่าคิ้วไม่พอนะครับ นู่นครับ บอกไอ้ตัวนู้นให้เอามาไม่เอามาครับ
ลืม
อืม กะโอเคนั่นเดี๋ยวผมเตรียมตัวทำฝ้าขึ้นตัวนี้ต่อนะครับแล้วเดี๋ยว ได้ไปตรงไหนถึงไหนยังไงเดี๋ยวค่อยมานี่กันอีกทีนึง อะไรนะ อ่ะโอเคครับผมผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้ปูกระเบื้องยางในห้องนอนก็เกินครึ่งเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับผมก็คาดว่าเสร็จพอดีภายในวันนี้เดี๋ยวเราออกไปดู ตะแกรงนะครับก็ตอนนี้ใส่รอบแล้วนะครับผมเหลือช่องอีกหนึ่งช่องนะครับผมเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเสร็จไหมแบงค์ เสร็จอ่ะยกมาทำให้มันจบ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 ไป นี่ครับผมก็คือทุกอย่างเซ็ตมาจากบ้านเรียบร้อยนะพอมาถึงที่เราก็ยกขึ้นวางครอบป๊อป แม่ส่วน ส่วนสูงส่วนส่วนสูงยกวางนี่พอดีคนเลยนะเนี่ย ดีเป๊ะดีเรียบร้อยครับผมก็เดี๋ยวให้แบงค์เชื่อมแน่นในเสร็จก็เป็นอันเสร็จสับวันนี้ เล่า นะครับ เล่ากันตก โดยรอบของพื้นที่ทั้งหมดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยวันนี้แล้วเดี๋ยวพอเชื่อมล็อกตัวนี้เสร็จปุ๊บก็จะทำการเคลียร์เอ้ยเคลียร์คลีนพื้นที่นะครับผมก็เดี๋ยวจะเข้าไปรีบมุงฝ้าต่อแล้วก็ดูเจ๊ลองนะครับปูกระเบื้องยางให้จบนะครับวันนี้นะครับก็มาลุ้นกันว่าเขาจะปูจบไหมนะครับแล้วก็อีเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ที่เก็บสีอยู่บริเวณด้านนอกนะครับ เครื่องมือพร้อมครับงานเร็วครับ นี่ครับนี่ครับเจ๊ใหญ่นะครับก็คือเขาตอนนี้เขาทาสีสีดำอยู่ด้านบนนะครับก็จะมีร่องรอยของการทำงานนะครับ นี่นี่นี่เป็นสีหยดลงมานะครับผม นักรบย่อมมีบาดแผลนะครับผมไม่ว่าทำอะไรมันก็ต้องมีบ้างนะครับอันนี้สีเทาแล้วก็อันนี้สีดำนะครับผม <laughs> นี่ครับผมลูกค้าอยากได้สองสีครับถามว่าทำยากไหมโคตรยากเลยนะครับเพราะผมเพราะว่าปกติมันเป็นสีดำนะครับแต่ว่าลูกค้าต้องการความแตกต่าง <laughs> ขอเป็นสีดำแทนที่จะเป็นสีขาวนะครับ ก็ต้องมาตัดใหม่อีกทีนะครับผมเพื่อความสวยงาม อ่ะค่อยๆมันจงนะจะลืมนะลูกป้าไม่ต้องไปทานนะลูกนะ <laughs> สั่นทำเป็นสั่น โอเคครับผมตอนนี้ฝ้าห้องโถงก็ใกล้จะจบแล้วนะครับทีนี้เราก็มาลุ้นแค่ห้องนอนอย่างเดียวนะครับรอเขาปูกระเบื้องยางอย่างเดียวตอนนี้ แรกๆก็นั่งยองๆปูครับตอนนี้คานสี่ขาแล้วครับ <laughs> เชื่อได้เลยอีกสักพักเดียวเดี๋ยวมันนอนแผ่ตรงพื้นแล้วปูกระเบื้องยางกันทีเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแอบดูใหม่ปล่อยเขาไปก่อน <coughs> อ่าโอเคครับผมในที่สุดก็เป็นอันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับปูพื้นกระเบื้องยางภายในห้องนอนนะครับผมต่อจากเมื่อวานนี้นะครับเช้านี้มาเราก็มาลุยกันจนจบนะครับ อ่านี่นะครับผมพื้นกระเบื้องยางเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ลามออกไปจนถึงห้องโถงนะครับห้องโถงตอนนี้ก็กำลังไล่ปูกระเบื้องยางนะครับโดยเริ่มตั้งแต่ตรงบริเวณด้านหน้าประตู ไล่ไปจนถึงข้างในตัวบ้าน โดยเจ๊นันมือเดียวนะครับผมทำคนเดียวเหมาทั้งหลังนะครับตัดกระเบื้อง นะครับก็ทุกอย่างมันคือประสบการณ์นะครับ อ่าเนี่ยครับจากตัวนี้นะครับก็จะเฉลยประสบการณ์ให้ฟังคือจุดที่เราควรที่จะตัดตรงนี้ที่จะเอาไว้นะครับนางไปตัดตรงนี้ออกแล้วโผล่เดือยตรงข้างหน้าไว้แทนนะครับ
นี่เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้เหลือแค่นี้
นี่นี่ไง <laughs> นี่ยังยังมีหน้ามาประจานตัวเองได้อีกครับ นะซื้อประสบการณ์ไหมครับไม่มีใครทำเป็นตั้งแต่เกิดแต่ทำผิดบ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ห้องน้ำก็ไล่ยาแนวผนังเรียบร้อยยาแนวพื้นตอนนี้กำลังเช็ดยาแนวออกข้างล่างเป็นสีดำโอ้โหมือดำไหมเนี่ย
ดำยันมือยัน
อ่ะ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  ครับผมตอนนี้ก็ไล่เก็บเช็ดพื้นยาแนวนะแล้วก็เก็บสีเพชรเรียบร้อยนะครับทีนี้ ชั้น แขวนทีวีห้าสิบห้านิ้วนะครับผมก็ติดให้กับทางลูกค้าไปแล้วเพราะว่าตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้ใช้เป็นน็อตยิงหลังคาเมทัลชีทรับประกันว่าแข็งแรงโคตรนะครับเพราะเพราะว่าเราเจาะเข้ากับโครงเหล็กที่เป็นโครง ผนังตัวบ้านนะครับผม เอาอีกแล้วนะครับไหนไหนถ้าไปดูได้ตัดยังไงตัดอะไรผิดอีกแล้วหมดนั่นไง
ตัดอย่างวะเนี่ย
หมดหมดนี่เศษหายนี่คือไม่ได้ตัดหางทิ้งนะครับตัดผิด ซื้อประสบการณ์กี่แผ่นแล้วเนี่ยกี่แผ่นแล้วหมดเป็นลังก็ลังก็พันกว่าเลยนะ ลังไม่ใช่ร้อยกว่าบาทนะลังละพันพันเท่าไหร่นะพันสองใช่นะ อ่านี่ครับผมตอนนี้ระเบียงหน้าบ้านก็ติดลูกกรงพร้อมกับทำสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะเก็บกวาดบริเวณระเบียงด้านหน้า นะครับผมเพื่อเตรียมคราวหน้าก็คือจะเตรียมทาสีพื้นนะครับเป็นสีแดงนะครับ สีแดงจะถูกจะแดงจะแพงไว้ก่อนนะครับผม <laughs> นะตอนนี้ก็ไล่เก็บเคลียร์นะผมก็จะมี เด็กเก็บขยะอยู่นะครับผมหนึ่งตำแหน่งนะครับตอนนี้ก็ไล่เก็บขวดเก็บกระดาษอยู่นะครับตอนนี้
รู้สึกว่าจะหลายตำแหน่งเลย
<laughs> นี่ครับผมราวบันไดก็มีเฉพาะตรงนี้ครับที่มาสร้างที่หน้างานเลยแต่ที่เหลือนี่คือเราทำไว้ทั้งหมดนะเพราะว่าตรงนี้คือเราไม่ได้หาตำแหน่งที่เป๊ะไปก็เลยต้องมาตัดและเชื่อมบริเวณหน้างานเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวตัวขั้นบันไดตัวนี้ครับจะมีไม้ ที่เป็นไม้พื้นนะครับกว้างยี่สิบเซนวางทับแล้วก็ยิงน็อตอัดอีกทีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันกว้างแค่สิบห้าเซนเวลาเดินขึ้นเดินลงมันจะค่อนข้างแคบไปสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับผมหน้างานวันนี้ก็ได้คร่าวๆเพิ่มเติมประมาณเท่านี้นะครับอ้อ ระบบปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟสวิตช์ไฟใส่เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ใส่หลอดเข้าไปเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าทุกอย่างเดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีแค่ตรงนี้ก็คือขาดตัวหม้อตัวนี้นะครับของไม่มีนะครับก็เดี๋ยวไปซื้อมาใส่เพิ่มนะครับก็จะเป็นอันจบก็ ตั้งใจไว้ว่าตัวบ้านตัวนี้นับถอยหลังอีกสามวันก็ต้องจบนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะจบอีท่าไหนเลยตอนนี้ ตู้ไฟตอนนี้ก็เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ปิดฝาไม่ถึงว่ะ <laughs> เอาละไอ้เจ
ต่อใหญ่ นู่นนู่น
เก็บให้ดีเลยนะเก็บให้ดีเลยนะ ห้ามหายห้ามขาดห้ามลาห้ามตายนะจะบอกไม่ให้ของอ่ะจะหมดแล้วนะ
ของทุกคน
อืม อย่างอื่นตัดผิดได้นะฝ้าตัดผิดไม่ได้นะของหมดแล้ว งั้นตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไล่ปูตรงนี้นะครับก็เลยจะเก็บเคลียร์ของออก โดยมือปูมือนี้นะครับผมเจนันตัดผิดเป็นธรรมชาตินะครับ <laughs> อ๋อ อ่าโอเคครับผมโอเคนั่นเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตความคืบหน้าหน้างานกันอีกทีหนึ่ง
ตอนนั้นผมอยู่ลาดลีซื้อที่ลาดลีผมกลับกรุงเทพทุกวันนะมาขายกาแฟ
อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็เก็บกวาดพื้นที่ตรงโซนของบริเวณระเบียงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มีผู้ทดลองมาแล้วครับผมนั่งกินลมชมวิว <laughs> บรรยากาศเย็นสบายครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะลงน้ำยานะเป็นน้ำยา ที โอ เอ ตัวนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะทำการลงสีพื้นให้เป็นสีแดงสีแดงเลยใช่ไหมครับพี่ตี แดงเลยเนาะ <laughs> แดง <laughs> สีแดงธงชาตินะครับผมก็คือพื้นนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้าทำการลงเอ่อให้เราทำสีเป็นสีแดงที่พื้นปึ๊ดไปเลยนะครับผม อ่านี่ครับผมนี่ก็คือก็คือก็คือแมลินผ่านกันก็คือโซนบริเวณระเบียงนะครับ ตอนนี้เก็บกวาดแล้วเดี๋ยวนับถอยหลังอีกสามวันหลังนี้จะต้องจบแล้วนะครับ อ่านี่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอเอาแค่หลอดไฟนะครับผมมาใส่ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ก็คือด้านหลังนะครับผมจะใส่หลอดไฟก็เป็นอัน จบแล้วก็ทำสีก็เก็บกวาดภายในก็เรียบร้อยนะครับผมตั้งถอยหลังไว้ก็คือสามวันนะครับผมสามวันจะต้องจบนะครับแต่ว่ามันจะมีเพิ่มเติมในส่วนของทำห้องน้ำด้านล่างตัวนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตกับทางลูกค้าขยับอีกสักนิดนึงนะครับผมก็จะมาเก็บงานให้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูระเบียงรอบๆหน่อยนะครับ ไปเราแพนกันเลย ราวระเบียงเป็นสีดำนะครับผมใช้ของยี่ห้อ Maxo นะครับเป็นสีสำหรับทาเหล็กกล่องกัลวาไนซ์โดยเฉพาะนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็น ลมเย็นที่นี่ยุงไม่ค่อยมีด้วยนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับนี่นี่ตรงนี้ขอบชายของเมทัลชีตตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทาสีดำปิดนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็เดี๋ยวด้านข้างตัวนี้จะมีมอบอีกนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ ตอนนี้ก็ไล่เก็บกวาดเคลียร์ของเครื่องมือตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับผมก็จะทยอยเก็บกลับไปที่กรุงเทพนะครับ ตอนนี้รอ นะครับผมรอเพียงแค่ หลอดไฟมาเสร็จมาติดตั้งเท่านั้นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในดีกว่าตอนนี้ เจ๊ลองเราก็ไล่ปูกระเบื้องยางจนเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วมั้งครับเดี๋ยวไปดูกันก่อน โอเคครับผมเราขึ้นไปดูตัวเจ๊เจ๊ลองกันว่าตอนนี้ปูกระเบื้องยางไปถึงไหนแล้วนะครับ อีเจ๊เสร็จยังนั่งหลับนั่งหลับ เนี่ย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 ชัดชัดเนี่ยทรงเนี้ยนั่งหลับ
นั่งหลับนะคิดอยู่คิดอยู่
<laughs> อย่าอย่านั่งเฉยๆอย่างเงี้ยหลับทุกทีเพื่อนๆไปย้อนดูคลิปคลิปหนึ่งได้ครับที่เทพื้นลงจอดรถขัดปูนกลางแจ้งอีนางคนนี้นั่งหลับ อ่า ต้องมีความสามารถพิเศษเท่านั้นนะครับคือ นั่ง <laughs> เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูแล้วผมแดดโคตรแรงแต่นางนั่งหลับได้เชื่อเลยครับ มันเป็นความสามารถพิเศษใครๆก็ทำไม่ได้
คนมันจะหลับ
เห็นไหมครับยอมรับแล้วก็ตอนนี้นะครับเหลือแค่แนวตัวนี้นะครับอีกนิดนึงก็จะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับความจริงมันต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนเพราะเมื่อคืนนี้มันไม่มีไฟนะครับผม โอเคเดี๋ยวนี้ปิดจ็อบปิดเสร็จนะครับผมห้องห้องน้ำเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาพัดลมดูดอากาศใส่แล้วนะครับก็จะเหลือแค่รอแค่ อีตัวเจ๊นะครับ เนี่ยครับดูนั่งนิ่งๆอย่างนี้นะเผื่อแป๊บเดียวมันจะหลับนะครับ <laughs> โอเคครับผม ก็หน้างานก็เป็นประมาณเท่านี้ครับผมฝากเพื่อนๆอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง YouTube สอสุขนันท์การช่างให้ผมด้วยนะครับผมที่ Facebook ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานของสอสุขนันท์ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหนังหน้าทุกคนไว้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหนังหน้าของเฟซแต่ละคนไว้ <laughs> เอาโอเคครับผมถ้าไงวันนี้ลากลับก่อนปิดคลิปกันด้วย หลังเสีย สอสุขนันท์การช่างศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สาม เก้าวันนี้ลากลับก่อนสวัสดีครับ